ในวันที่เราถูกทำร้าย ถูกใส่ร้าย ถูกพูดให้เสียหาย ใจเรามักถามตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นเรา หลายคนคิดว่า ถ้าไม่ตอบโต้ แปลว่าแพ้ แต่ธรรมะกำลังบอกเราว่า ความเงียบอาจเป็นชัยชนะที่สงบที่สุด วันนี้ขอชวนทุกท่านมาฟังนิทานธรรมะ ที่จะสอนให้เราชนะโดยไม่ต้องเอาคืน และวางใจให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องธรรมะคลายทุกข์ ที่จะพาคุณเข้าสู่พื้นที่เล็กๆ ความสงบและความสุขภายในใจ วันที่เราเลือกจะไม่โต้ ในชีวิตของใครหลายคน ย่อมมีวันที่ถูกกระทบ ถูกพูดร้าย ถูกใส่ความ ทั้งที่เราไม่ได้ทำผิดอะไร และในวันนั้นเอง ใจเรามักถูกทดสอบว่า จะโต้กลับ หรือจะเงียบ ความเข้าใจผิดเรื่องความเงียบ หลายคนเข้าใจว่า ความเงียบคือความแพ้ คือความอ่อนแอ คือการยอมให้คนอื่นเหยียบ แต่ธรรมะกำลังสอนว่า ความเงียบที่มีสติ คือพลังที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ คนที่ทำร้ายมักเสียงดัง คนที่ใจร้อน คนที่มีโทสะ มักใช้เสียง ใช้คำพูด ใช้การเอาชนะ เพราะข้างในใจเขากำลังวุ่นวายและไม่สงบ คนที่สงบไม่จำเป็นต้องอธิบาย คนที่ใจมั่นคง ไม่จำเป็นต้องแก้ตัวกับทุกคน ไม่จำเป็นต้องชนะด้วยคำพูด เพราะเขาเลือกชนะด้วยการไม่ตกต่ำไปในระดับเดียวกัน นิทานชายสองคน ครั้งหนึ่ง มีชายสองคนทะเลาะกัน คนหนึ่งตะโกน ด่าทอ ใส่ร้าย อีกคนหนึ่ง เลือกเงียบและเดินออกมา ทุกคนมองว่าคนเงียบคือคนแพ้ เวลาคือผู้พิพากษา ไม่นานนัก ชายที่ชอบใส่ร้ายก็ทำพฤติกรรมเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนไม่มีใครเชื่อถือ คำพูดที่เขาปล่อยออกไป ย้อนกลับมาทำลายตัวเขาเอง เวรกรรมทำงานเงียบๆ เวรกรรมไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องประกาศ แต่ทำงานแม่นยำและยุติธรรมเสมอ ใครทำเหตุอย่างไร ย่อมได้รับผลอย่างนั้น ถ้าเราโต้ เราจะสร้างกรรมใหม่ ทุกครั้งที่เราเอาโทสะไปสู้กับโทสะ เรากำลังสร้างเวรใหม่ เพิ่มภาระให้ใจตัวเอง ทั้งที่เราไม่จำเป็นต้องแบกมันเลย ไม่รับเวรคือการชนะ เวรเหมือนของร้อน ถ้าเขายื่นมาแล้วเราไม่รับ เวรนั้นก็ไม่มีที่อยู่ สุดท้ายมันจะย้อนกลับไปหาคนที่ถือมันไว้เอง พระพุทธองค์สอนเรื่องเวร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร เวรระงับได้ด้วยการไม่จองเวร นี่ไม่ใช่คำสอนให้เราอ่อนแอ แต่เป็นคำสอนของผู้เข้าใจโลกอย่างลึกซึ้ง เงียบไม่ใช่หนี แต่คือรู้ทันอารมณ์ การเงียบไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการรู้ทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้โทสะพาเราไปทำร้ายตัวเอง ชัยชนะที่ไม่มีใครแพ้ ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้อีกฝ่ายแพ้ แต่คือการรักษาใจไม่ให้ตกไปในความมืดเดียวกัน เงียบแต่ชนะ ไม่ตอบโต้ แต่ไม่แพ้ เพราะเราเลือกปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
ความเงียบที่มีสติ ความเงียบที่ธรรมะสอนไม่ใช่การกดข่ม ไม่ใช่การสะสมความเจ็บ แต่คือการรู้เท่าทันใจ และไม่ปล่อยให้โทสะเป็นผู้สั่งการ อย่าเอาความชั่วของเขามาลงโทษใจเรา เมื่อมีคนทำร้ายเรา เขาอาจลืมในวันถัดไป แต่ถ้าเรายึดไว้ เราจะเป็นคนเจ็บต่อเพียงฝ่ายเดียว คนที่เสียงดังกำลังทุกข์ คนที่ต้องตะโกน ต้องเอาชนะ ต้องทำร้าย มักเป็นคนที่ใจไม่สงบ และกำลังแบกความทุกข์ไว้ข้างใน ใจที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องชนะใคร เมื่อใจเราแข็งแรง เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร เพราะความสงบในใจคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด อย่ารีบตัดสินผลในวันนี้ บางครั้งความจริงยังไม่ปรากฏ แต่เวลาจะค่อยๆเปิดเผยทุกอย่าง โดยไม่ต้องมีใครตะโกน กรรมไม่ต้องการการช่วย กรรมทำงานของมันเอง ไม่ต้องการการแก้แค้น ไม่ต้องการการซ้ำเติม หน้าที่ของเราคือไม่ไปขัดขวางด้วยการสร้างกรรมใหม่ เงียบเพื่อรักษาพลังชีวิต ทุกการโต้เถียงใช้พลังชีวิตจำนวนมาก แต่ความสงบช่วยรักษาพลังให้เราใช้กับสิ่งที่มีค่า ปล่อยคำพูดให้ผ่านไป คำพูดก็เหมือนลม ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ถ้าเราไม่เก็บ มันก็ทำอะไรใจเราไม่ได้ การวางคือการดูแลตัวเอง การไม่เอาคืนไม่ใช่การยอมคน แต่คือการดูแลใจไม่ให้เป็นแผลลึกกว่าที่จำเป็น ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่ทำให้อีกฝ่ายแพ้ แต่คือผู้ที่ไม่ยอมให้ใจตัวเองตกอยู่ในอำนาจของโทสะ อิสระจากเวร เมื่อเราไม่รับเวร ใจเราก็เป็นอิสระ ไม่ต้องผูกพัน ไม่ต้องผูกแค้น และไม่ต้องแบกใครไว้ในใจอีกต่อไป ใจที่เลือกไม่ตอบโต้ การไม่ตอบโต้ไม่ใช่เพราะเราไม่มีคำพูด แต่เพราะเราเลือกไม่ใช้คำพูดนั้นไปทำร้ายใจตัวเอง โทสะคือไฟที่เผาคนถือ โทสะเหมือนไฟ ใครถือไว้ก่อน คนนั้นร้อนก่อน การวางโทสะคือการดับไฟในใจ ความสงบคือเกราะที่ดีที่สุด คนที่ใจสงบอาจถูกกระทบแต่ไม่ถูกทำลาย เพราะความสงบคือเกราะที่แข็งแรงโดยไม่ต้องแข็งกร้าว อย่าเอาใจไปผูกกับคำพูดคน คำพูดของคนอื่นสะท้อนใจเขามากกว่าใจเรา ถ้าเราไม่เอาใจไปผูก คำพูดนั้นก็หมดฤทธิ์ คนทำร้ายคือครูโดยไม่รู้ตัว คนที่ทำร้ายเรากำลังสอนเราเรื่องความอดทนและการวางใจ โดยที่เขาเองไม่รู้ตัว การเงียบคือการถอยหนึ่งก้าว การถอยไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเว้นระยะเพื่อไม่ให้ใจตกลงไปในเหวเดียวกัน กรรมไม่เลือกข้าง กรรมไม่เข้าข้างใคร ไม่รัก ไม่เกลียด แต่ซื่อสัตย์ต่อเหตุและผลเสมอ ใจที่ไม่เอาคืนคือใจที่ชนะ เมื่อใจไม่คิดเอาคืน ใจก็ไม่ต้องผูกพันกับความแค้น และนั่นคือชัยชนะที่ไม่มีใครแพ้ วางใจไม่ใช่วางศักดิ์ศรี การวางใจไม่ใช่การยอมให้ถูกเหยียบ แต่คือการรักษาศักดิ์ศรีด้วยความสงบ ไม่ใช่ด้วยความรุนแรง ความจริงไม่ต้องรีบพิสูจน์ ความจริงไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องเร่ง เพราะมันมีน้ำหนักในตัวของมันเอง
เวลาจะคัดคนออกจากชีวิต คนที่ทำร้ายซ้ำจะค่อยๆหลุดออกจากชีวิตเราเอง โดยที่เราไม่ต้องผลัก เงียบเพื่อรักษาทางเดินของเรา การเงียบคือการรักษาทางเดินของเราไม่ให้เปื้อนด้วยรอยเท้าของโทสะ ชัยชนะของผู้มีสติ ชัยชนะของผู้มีสติไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการชนะใจตัวเองในวันที่ถูกทดสอบที่สุด เงียบแต่ชนะ ไม่ตอบโต้แต่ไม่แพ้ เพราะเราเลือกปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เมื่อเราไม่ต้องพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูก ใจเราจะว่างพอให้ความจริงทำหน้าที่ของมันเอง การเงียบคือการคืนอำนาจให้ธรรม เราไม่ต้องเป็นผู้ตัดสิน ไม่ต้องเป็นผู้ลงโทษ เพียงคืนอำนาจนั้นให้กฎแห่งกรรมอย่างสงบ อย่าเอาความอยุติธรรมมาเป็นพิษในใจ ความอยุติธรรมอาจเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเก็บมันไว้ มันจะกลายเป็นพิษที่กัดกินใจเราเอง ใจที่เลือกความสงบเหนือชัยชนะ ชัยชนะด้วยคำพูดอยู่ได้ไม่นาน แต่ชัยชนะด้วยความสงบอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต กรรมคือกระจกสะท้อนใจ ทุกการกระทำสะท้อนกลับมาที่ผู้กระทำเหมือนกระจกที่ไม่เคยโกหกใคร เงียบเพื่อฟังเสียงสติ เมื่อเราไม่โต้ เราจะได้ยินเสียงของสติชัดขึ้นกว่าที่เคย ไม่รับเวรคือไม่รับบาดแผล เวรที่ไม่ถูกรับจะไม่กลายเป็นแผล การไม่เอาคืนคือการไม่เพิ่มรอยแผลในใจ คนทำร้ายกำลังสอบตกในชีวิต การทำร้ายคนอื่นไม่ใช่ความเข้มแข็ง แต่คือสัญญาณของใจที่หลงทาง ใจที่ปล่อยได้จะเห็นภาพกว้าง เมื่อใจไม่ถูกโทสะบัง เราจะเห็นว่าหลายเรื่องไม่คุ้มกับการแลกความสงบ เงียบไม่ใช่ไม่รู้สึก การเงียบไม่ได้แปลว่าไม่เจ็บ แต่แปลว่าเราไม่ปล่อยให้ความเจ็บสั่งการชีวิต ความอดทนคือพลังที่คนมองไม่เห็น ความอดทนไม่เสียงดัง แต่แข็งแรงกว่าความโกรธเสมอ วางใจให้พ้นจากการเอาชนะ เมื่อไม่คิดเอาชนะ ใจก็ไม่ต้องแพ้ เพราะใจไม่ลงสนามแห่งความแค้น คนเงียบอาจถูกเข้าใจผิด แต่ไม่หลงทาง
คนเงียบอาจถูกมองอ่อน แต่เส้นทางของเขายังคงสะอาดและมั่นคง อิสระของผู้ไม่จองเวร เมื่อไม่จองเวร ใจจะโล่ง เหมือนได้ปล่อยโซ่ที่ผูกไว้กับอดีต เงียบ แต่ชนะ วางใจแต่ไม่แพ้ เพราะเราเลือกให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
เมื่อเราไม่ต้องการคำขอโทษ บางครั้ง การรอคำขอโทษ คือการผูกใจไว้กับอดีต แต่การวางคือการคืนอิสระให้หัวใจของเราเอง ใจที่ไม่คาดหวังไม่ถูกทำร้ายซ้ำ เมื่อไม่คาดหวังว่าจะต้องเข้าใจ หรือได้รับความยุติธรรมทันที ใจเราจะไม่ถูกกระทบซ้ำจากเรื่องเดิม ความเงียบทำให้ความจริงเด่นชัด เมื่อเราไม่โต้ คำโกหกจะพูดกับตัวมันเอง และความจริงจะค่อยๆปรากฏโดยไม่ต้องมีผู้ประกาศ เวรกรรมไม่หลงลืมใคร แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครพูดถึง แต่กรรมไม่เคยหลงลืมผู้สร้างมันขึ้นมา ใจที่ไม่คิดเอาคืน คือใจที่เบา ความแค้นหนักเกินไปสำหรับใจดวงเดียว การวางคือการเลือกความเบาแทนความหนัก เงียบเพื่อไม่ให้ใจตกต่ำ เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกศึก เพราะบางศึกถ้าเราลงเล่น ใจก็แพ้ทันที คนที่ปล่อยได้คือคนที่สูงกว่า ไม่ใช่สูงกว่าใคร แต่สูงกว่าอารมณ์ของตัวเอง และนั่นคือความสูงที่แท้จริง ความสงบคือคำตอบสุดท้าย เมื่อผ่านเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่ยังอยู่กับเราไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือความสงบในใจ อย่าให้ความโกรธเป็นมรดกในใจ บางคนส่งต่อความโกรธจากรุ่นสู่รุ่น แต่เราสามารถเลือกจบมันที่ตัวเรา ปล่อยเขาไปพร้อมเวรของเขา เราไม่ต้องแบกความผิดของใคร ให้ปล่อยเขาไปพร้อมกับกรรมที่เขาสร้างไว้เอง ใจที่ไม่ติดค้างคือใจที่เป็นอิสระ เมื่อไม่มีอะไรค้างคา ใจก็ไม่ต้องหันกลับไปมอง และเดินต่ออย่างเบาสบาย เงียบแต่ชนะอย่างแท้จริง ชัยชนะที่แท้จริงไม่ต้องมีผู้แพ้ ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ มีเพียงใจที่ไม่ถูกโทสะครอบงำ เงียบแต่ชนะ เพราะเราไม่รับเวรและเลือกปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
เมื่อเราไม่ต้องการคำขอโทษ บางครั้งการรอคำขอโทษ คือการผูกใจไว้กับอดีต แต่การวางคือการคืนอิสระให้หัวใจของเราเอง ใจที่ไม่คาดหวังไม่ถูกทำร้ายซ้ำ เมื่อไม่คาดหวังว่าจะต้องเข้าใจหรือได้รับความยุติธรรมทันที ใจเราจะไม่ถูกกระทบซ้ำจากเรื่องเดิม ความเงียบทำให้ความจริงเด่นชัด เมื่อเราไม่โต้คำโกหกจะพูดกับตัวมันเอง และความจริงจะค่อยๆปรากฏโดยไม่ต้องมีผู้ประกาศ เวรกรรมไม่หลงลืมใคร แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครพูดถึง แต่กรรมไม่เคยหลงลืมผู้สร้างมันขึ้นมา ใจที่ไม่คิดเอาคืน คือใจที่เบา ความแค้นหนักเกินไปสำหรับใจดวงเดียว การวางคือการเลือกความเบาแทนความหนัก เงียบเพื่อไม่ให้ใจตกต่ำ เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกศึก เพราะบางศึกถ้าเราลงเล่น ใจก็แพ้ทันที คนที่ปล่อยได้คือคนที่สูงกว่า ไม่ใช่สูงกว่าใคร แต่สูงกว่าอารมณ์ของตัวเอง และนั่นคือความสูงที่แท้จริง ความสงบคือคำตอบสุดท้าย เมื่อผ่านเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่ยังอยู่กับเราไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือความสงบในใจ อย่าให้ความโกรธเป็นมรดกในใจ บางคนส่งต่อความโกรธจากรุ่นสู่รุ่น แต่เราสามารถเลือกจบมันที่ตัวเรา ปล่อยเขาไปพร้อมเวรของเขา เราไม่ต้องแบกความผิดของใคร ให้ปล่อยเขาไปพร้อมกับกรรมที่เขาสร้างไว้เอง ใจที่ไม่ติดค้างคือใจที่เป็นอิสระ เมื่อไม่มีอะไรค้างคา ใจก็ไม่ต้องหันกลับไปมอง และเดินต่ออย่างเบาสบาย เงียบแต่ชนะอย่างแท้จริง ชัยชนะที่แท้จริงไม่ต้องมีผู้แพ้ ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ มีเพียงใจที่ไม่ถูกโทสะครอบงำ เงียบแต่ชนะ เพราะเราไม่รับเวร และเลือกปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
ใจที่ไม่ต้องเอาชนะใครอีก เมื่อใจเติบโตพอ เราจะไม่อยากเอาชนะใคร เพราะรู้ว่าการเอาชนะตัวเอง ยากและมีค่ากว่าเสมอ ความเงียบทำให้ใจเห็นทาง เมื่อเสียงภายนอกเบาลง เสียงภายในจะดังขึ้น และนำทางเราได้ชัดเจนกว่าเดิม ปล่อยเพื่อกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ความแค้นดึงใจเราไปอดีต ความกังวลดึงใจไปอนาคต การวางพาใจกลับมาอยู่ตรงนี้ ใจที่ไม่ผูกเวรคือใจที่โล่ง
เมื่อไม่ผูกเวรกับใคร ใจก็ไม่ต้องแบกชื่อของใครไว้ในใจอีกต่อไป คนที่ทำร้ายเราจะกลายเป็นบทเรียน บางคนไม่ได้มาเพื่ออยู่ในชีวิตเรา แต่มาเพื่อสอนแล้วจากไป เงียบเพื่อไม่สร้างวงจรซ้ำ การโต้กลับทำให้วงจรเวรหมุนต่อไป แต่การเงียบทำให้วงจรนั้นหยุดที่เรา ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ถูกต้องแล้ว เราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนเข้าใจ เพราะความถูกต้องไม่ต้องการเสียงเชียร์ ความสงบคือรางวัลของการวาง ไม่มีใครมอบให้ ไม่มีใครแย่งไป ความสงบคือรางวัลที่เกิดจากการวาง ปล่อยเขาเป็นบทหนึ่งของอดีต ไม่ต้องลบ ไม่ต้องแก้ เพียงวางไว้เป็นบทหนึ่งที่จบแล้ว ใจที่ไม่หันกลับไปมอง ใจก็พร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เงียบเพื่อรักษาแสงในใจ แสงในใจดับง่าย ถ้าเราปล่อยให้โทสะพัดแรงเกินไป การเงียบคือการปกป้องแสงนั้น ความอ่อนโยนคือความกล้าหาญ การไม่เอาคืนต้องใช้ความกล้าหาญมากกว่าการโกรธ เพราะมันต้องชนะใจของตัวเอง ชัยชนะที่ไม่มีเสียง ชัยชนะที่แท้จริง ไม่มีเสียงประกาศ ไม่มีผู้ชม มีเพียงใจที่สงบและเป็นอิสระ เงียบแต่ชนะ วางแต่ไม่แพ้ เพราะเราเลือกให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง ใจที่ไม่ต้องแบกใครอีกต่อไป เมื่อเราไม่แบกใครไว้ในใจ ใจก็เบา เหมือนได้วางสัมภาระที่หอบมานาน ความเงียบคือบ้านของสติ ในความเงียบ สติเติบโต และปัญญาค่อยๆปรากฏโดยไม่เร่งรีบ ปล่อยเพื่อกลับมาเป็นตัวเอง เมื่อปล่อยความแค้น เราจะได้พบตัวเองในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยนและเป็นอิสระกว่าเดิม คนที่ไม่เอาคืนไม่ได้แพ้ เขาอาจดูเหมือนแพ้ในสายตาโลก แต่ในทางธรรม เขาคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ความสงบไม่ต้องมีพยาน ความสงบไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องมีใครเข้าใจ แค่เราอยู่กับมันก็เพียงพอแล้ว ใจที่ไม่หิวคำยอมรับ เมื่อไม่หิวคำยอมรับ ใจก็ไม่ต้องดิ้นรน และไม่ต้องแลกความสงบกับคำชื่นชม เวรกรรมคือครูคนสุดท้าย ทุกเหตุการณ์จะสอนเรา และทุกการกระทำจะสอนผู้กระทำในเวลาที่เหมาะสม ปล่อยเข้าไปพร้อมบทเรียน ไม่ต้องอาฆาต ไม่ต้องสาป เพียงปล่อยเข้าไป พร้อมบทเรียนที่เขาเลือกเรียนเอง ใจที่สะอาดไม่ต้องแก้ตัว เพราะมันไม่หนักพอจะจม เงียบเพื่อฟังความจริงในใจ เมื่อทุกอย่างเงียบ เราจะได้ยินว่า ลึกๆแล้ว ใจเราต้องการอะไรจริงๆ การให้อภัยคือของขวัญแก่ตัวเอง การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่เปลี่ยนอนาคตของใจเรา ไม่เอาคืนคือไม่ส่งต่อเวร เมื่อเราไม่ส่งต่อเวร โลกจะมีความมืดน้อยลงหนึ่งดวง และใจเราสว่างขึ้น ใจที่ปล่อยได้คือใจที่พร้อมรัก เมื่อใจไม่ถูกแผลเก่าบังไว้ เราจะรักอย่างไม่ต้องระแวง ทางแห่งความสงบอาจไม่คึกคัก ทางแห่งความสงบอาจเงียบ อาจไม่มีผู้ชม แต่พาเราไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัย ชัยชนะที่จบด้วยความเบา และสุดท้าย ไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ มีเพียงใจที่เบาและเป็นอิสระ เงียบ แต่ชนะ เพราะเราเลือกวางเวร และปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
เมื่อไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ วันที่เราไม่ต้องพิสูจน์ว่าเราถูกหรือเขาผิด ใจจะนิ่ง และความจริงจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง ความเงียบคือภาษาของปัญญา ปัญญาไม่จำเป็นต้องอธิบายยาว เพราะการกระทำที่สงบ คือคำอธิบายที่ชัดที่สุดแล้ว ใจที่ไม่หวนคิดร้ายคือใจที่หลุดพ้น เมื่อใจไม่กลับไปคิดร้าย เวรก็ไม่มีที่เกาะ และความทุกข์ก็ไม่อาจอาศัยอยู่ได้ ปล่อยเวรเพื่อเปิดพื้นที่ให้ความดี เมื่อเวรออกจากใจ ความเมตตาและความอ่อนโยนจะค่อยๆเข้ามาแทนที่ ผู้ไม่ตอบโต้คือผู้รักษาทาง ทางชีวิตอาจยาว อาจเหนื่อย แต่ผู้ที่ไม่ตอบโต้จะไม่หลงทาง เพราะใจไม่มัว
กรรมทำงานตรงกว่าอารมณ์ อารมณ์มักพาเราหลง แต่กรรมทำงานตรงตามเหตุและผล ไม่เคยลำเอียง ใจที่สงบคือบ้านที่แท้จริง ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายเพียงใด ถ้าใจสงบ เราก็กลับบ้านได้ทุกลมหายใจ ไม่แบกอดีตคือของขวัญแก่ปัจจุบัน เมื่อไม่แบกอดีต ปัจจุบันจะเบาและมีพื้นที่ให้ชีวิตหายใจ เงียบเพื่อไม่ทำร้ายตัวเอง บางคำพูดแม้พูดถูก แต่พูดด้วยโทสะก็ยังทำร้ายใจเรา การเงียบจึงเป็นเมตตาต่อตัวเอง ใจที่ปล่อยได้คือใจที่พร้อมจบ ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องแพ้ แค่จบ ด้วยใจที่ไม่ค้างคาก็เพียงพอแล้ว ความสงบคือผลแห่งการไม่จองเวร ผลของการไม่จองเวรไม่ใช่การได้เปรียบใคร แต่คือความสงบที่ไม่มีใครเอาไปจากเราได้ เงียบแต่ชนะตลอดทาง ไม่ว่าจะมีใครเข้าใจหรือไม่ ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ ตราบใดที่ใจไม่ถูกโทสะครอบงำ เราคือผู้ชนะอย่างเงียบๆ และชนะตลอดทางชีวิต
ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ อยากชวนทุกคนกลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองสักครู่ ลองถามใจเบาๆว่า ที่ผ่านมาเราแบกอะไรไว้มากเกินไปหรือไม่ เราเก็บคำพูดของใคร การกระทำของใคร ไว้ทำร้ายใจตัวเองนานแค่ไหนแล้ว ธรรมะไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอ แต่สอนให้เราไม่อ่อนแอเพราะอารมณ์ ไม่ได้สอนให้ยอมคน แต่สอนให้ไม่ยอมแพ้ต่อโทสะในใจ บางเรื่องไม่ต้องชนะด้วยคำพูด บางคนไม่ต้องเอาชนะด้วยการเอาคืน เพราะชัยชนะที่แท้จริง คือการที่ใจเรายังสะอาด ยังสงบ และยังเป็นอิสระ ถ้าใครทำไม่ดี ให้กรรมเป็นผู้จดจำ ถ้าใครพูดร้าย ให้เวลาเป็นผู้พิสูจน์ หน้าที่ของเรามีเพียงดูแลใจไม่ให้ตกไปในความมืดเดียวกัน จำไว้นะครับ เวรไม่จำเป็นต้องไประงับด้วยเวร ความเงียบที่มีสติ คือพลังที่อ่อนโยนแต่แข็งแรงที่สุด หากวันนี้คุณเลือกเงียบไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะคุณเลือกรักษาความสงบของใจ นั่นแปลว่าคุณกำลังชนะอย่างงดงามแล้ว
ขอให้ทุกคนวางสิ่งที่หนักลงจากใจ ค่อยๆเดินต่อด้วยหัวใจที่เบา และปล่อยให้เวรกรรมทำหน้าที่ของมันเอง
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ขอให้ท่านได้พบกับความสุขสงบในชีวิตอย่างแท้จริงและทุกลมหายใจ ด้วยอำนาจบารมีแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระรัตนตรัยอันเลิศล้ำ ขอโปรดเมตตาประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคและอันตรายทั้งปวง ขอให้มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ค้าขายรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า คิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาโดยเร็วพลัน หากท่านรู้สึกเป็นมงคล ขอเชิญพิมพ์ สาธุ เพื่อรับพรอันประเสริฐนี้ร่วมกัน และหากท่านอยากมีธรรมะดีๆ ไว้เติมพลังใจในทุกๆวัน ขอฝากกดติดตามช่องธรรมะคลายทุกข์ไว้ในความเมตตาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ